ขณะเดียวกันนะเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งไทยลาวเวียดนามและเมียนมานะมีการติดตามความก้าวหน้าการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษตะวันออกและตะวันตกขณะที่รัฐบาลไทยก็เร่งพัฒนาเขตเศรษฐกิจโดยให้จังหวัดสระแก้วเป็นพื้นที่นำร่องค่ะโดยนายปดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นประธานการประชุมระดับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศเกี่ยวกับการพัฒนาแนวพื้นที่เศรษฐกิจตะวันออกตะวันตกครั้งที่สามมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศเวียดนามเมียนมาลาวและผู้แทนจากธนาคารพัฒนาเอเชียหรือ เอ ดี บี เข้าร่วมรัฐมนตรีทั้งสามชาติชื่นชมความก้าวหน้าของโครงการในหลายสาขาอาทิการพัฒนาสะพานแม่สอดเมียวดีถนนเส้นกอกะเร็ดและมอละแม่งการยกระดับทางหลวงตากแม่สอดพร้อมสะท้อนปัญหาข้อจำกัดด้านความพร้อมของสาธารณูปโภคการใช้แบบฟอร์มศุลกากรเป็นระเบียบเดียวกันโดยต้องเป็นความร่วมมือจากหลายภาคส่วนรวมถึงภาคเอกชนและ เอ ดี บี ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยหลังการประชุมครั้งนี้นะคะบอกว่าตอนนี้รัฐบาลเร่งดำเนินการเรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษซึ่งมีความคืบหน้าไปมากมีบริษัทเอกชนสนใจร่วมลงทุนหลายรายขณะที่หลายภาคส่วนก็เร่งดำเนินเดินหน้าแบบบูรณาการมากขึ้น